สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้
ผม
อยู่กับพ่อลูกแคทเกมนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะเล่นเกมที่ชื่อว่า
ครับ
Friday Night Funkin' นะครับผมเป็นเกมที่จากเว็บนะครับผมเล่นได้2คนนะครับผมเดี๋ยวผม ขอขยุยก่อนขยายเดี๋ยวก่อน นะครับผม ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็จะมี2ก็เป็นเล่น
Two player เล่นสองคน
two player โอเคนี่นะผมก็ได้เลือกตัวมาแล้วพ่อจะเลือกตัวไหนให้เลือก
พอเลือกตัวนี้ เคนเลือกตัวไหน
พ่อเลือก แม่พ่อเลือกแม่ เคนเลือก Boyfriend แล้วกัน
Boyfriend นะฮะ กด random ด้วยกด random ด้วย random เพลงใช่ เอา medium แล้วกันเพราะเมื่อกี้ลองเล่น
ส่วน
easy แล้วไม่ไหว
ครับผม easy ช้าเกินโอเค
<laughs> มา
โอ้นี่ไงล่ะเข้ามาแล้ว
ฝั่งหนึ่งกด AW
โอ้โห
โอ้โหมาเลย
ไม่เป็นไร
โย โย
อันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันจะได้อยู่
เออ โย โยโยโย
โย ผมไม่ได้ยินเสียงนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่โยก
โย โย โยโย
ผมจะโยก
โย
โย
โย เออโย
พอได้เพลงอะไรอ่ะ
ปอปีปาออีโอ
อ๋อไอเพลงนั้น
ปอปีปา
ไอเพลงปีโป้อะปีโป้ปีปีโป้อะไร <laughs> ปีโป้ เพลงนี้เคนเคยเล่นอยู่
ปีปา โอเคก็กดลูกศรปกติใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ ผิดอันนึง
โย โย เอ้ยเอ็ดไม่ทันตัวหนึ่ง โย
เคนได้คะแนนนำแล้วตอนนี้
โย เออ
เคนนำพ่ออยู่นะ
โยโย
พ่อต้องรีบเลยนะครับโอ๊ยพลาดตัวนึง
โยโย โยโยโย
บอยเฟนพลาดตัวนึง
โย
ก็ตรงนี้
โย เอ้ยสูสีสูสี450เพลงจบไปแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องกดให้ได้
เฮ้ย
โอ้โหแพ้ไป10คะแนนโอ้โห โอ้โห
เอาแล้ว ทูเป็น2 วิน
อ่ะ อันที่สองให้เคน สลับกันใส่สลับกันใส่
นะครับผม
ได้ไหมครับ อ่ะ ต่อไป
โอเคเดี๋ยวเรามาเลือกตัวละครใหม่กันหน่อยไหม
ได้ได้ครับ เมื่อกี้พ่อเป็นตัวผู้หญิงใช่ไหมเคนเป็นตัวไหนให้เลือกก่อน
เคนเป็นอะไรดีเป็นพิโก้แล้วกัน
พิโก้เหรอ
ถ้าเป็นตัวไหนครับพ่อ
ตัวนี้ชื่ออะไรอะครับ
ตัวนี้ชื่อจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นของในหมด
อ๋อ No Man No Man
ช่วงอะไรหรอก
No Where No Man
เอาอันนี้ได้ไหม
มา
hard เพราะว่าเมื่อกี้มันก็
ได้ได้หายกันได้โล
สตาร์ท
มาแล้วครับโอ้ยโรบคอป
โอ้โห
<laughs> โอ้โหขึ้นมาอย่างนี้ทุกอันเลยใช่ไหมตอนแรก
เอาทำไมเป็นเพลงเนี้ย
ชึง
เอะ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 อออออออเอะเอะอออออ
ตึงตึงโป๊ะโป๊ะชึง ไม่ต้องทำเพลงกันแล้วนะ <laughs> ถ้าแบบว่า สับสนมากครับกับเพลงนี้
เฮ้ยผิด
<laughs> ไอ้จ้ะ
โอ้โห อย่างยาก
มา hard นี่แหละ
นี่พอได้อยู่
hard นี่แหละที่เรา ถนัด หรือเปล่า
จริงเหรอ อย่าโม้มากไอ้น้อง
<laughs> โอ้โห ไม่มีเรือความเป็นพ่อแล้ว
โอ้โห
เล่นกับหมาหมาเลียปากไปอย่างนี้นะครับ
พ่อต้องกดทีเดียวอะไรโอ้ยกินหมดเลย
พ่อกดไม่ได้อ่ะ หมดแต่สอนพ่อใช่ไหม
ตอนนี้เคนนำหรือว่าแพ้เนี่ย
เอาก็ดูสิจ้าก็ดูสิ เอาครับคะแนนสูสีครับคะแนนสูสีครับ มาครับใครครับไม่มีแพ้อยู่แล้วป้าบป้าบป้าบแรกเบาๆเบาๆจะไปก่อนมือเราก็คือแป้นคอมของเรานะฮะ
อันนี้ก็ทุกปุ่ม
ทุกปุ่มได้ด้วยเหรอ
ใช่ป่ะ โอ้ไม่แล้ว เพราะว่ามันเป็นโหมด hard
ตาดีดา
อย่าอ่อนอย่าอ่อนอย่าอ่อน
จบเพลงแล้ว
อย่าอ่อนให้
แต่ยังสอนอยู่
ได้ได้มีก็กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆ เอ้ย
อ้าวเคนได้คะแนน
เอ้ยพอส่งแล้ว70 กับมาส่งแล้ว 40คนละตาคนละตา
โอ้ เราชนะได้ไง
เอาตัวจริงก็ยังเอาจริงยัง
เดี๋ยวพ่อจะเลือกตัวไหนอะพ่อครับ
พ่อก่อนใช่ไหม พ่อเอาตัวนี้แล้วกันนี่มะเขือเทศ
เฮ้ย
มะเขือเผากับมะเขือเทศ
แค่ขอตัวนี้
เอามันเหมือนกันอ่ะ
เอาตัวนี้
เดี๋ยวแยกไม่ออกเดี๋ยวแยกไม่ออก
โอเคครับเดี๋ยวเอาอันนี้ไปเลย
เอาหมดอะไร โอ้โห ยากสุดเลยเหรอไปลองดูลองดู
อันนี้
อันนี้มัน random มัน random ให้ไง
ครับ
เอา random เหรอตกลงอะไรเมื่อกี้
เป็นไงล่ะเห็นตัวสูงกว่า
เอ้ยตัวพ่อมันเอา
โอ้เร็วเร็วเร็วแบบนี้สิถึงจะดี
เอา
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวเคนไอ้นี่ด้วย
พ่อไม่
<laughs> เพลงพิโก้นี่นะ
ปาปีปอ โปปีปะเคนเอายากสุดใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับโอ้ยยาก
ได้นะ ได้นะได้อยู่นะ มาเด้กับมาเด้กับมาเด้มาเด้ไอ้น้องมาไอ้น้อง ใครแพ้ต้องเป็นไอ้น้องไปหนึ่งวัน
นี่เนี่ย
ไอ้น้องไอ้น้อง
ไอ
ไอ้น้องไอ้หนู คุณหนูหนูอย่าเลียนแบบนะครับอย่าไปเรียกพ่อที่บ้านอย่างนี้
โอ้
ไอ้ชั่ว ชั่ว หัว หัวอ้าว
อันนี้มาโนมันอะไร
กดมัวไปแล้วกดมัวไปแล้วหนึ่งครับหนึ่งตัว
คิดเครียดมากคิดตั้งใจมากวันนี้
เคร่งเครียดมากครับ
โอ๊ยผิดได้ไง
ปอปีปาเอาคะแนนพ่อนำนะครับโอ้โห โอ้โหหลุดไปตัวหนึ่งหลุดไปตัวหนึ่งเลยยังไงยังไง ยังไง ยังไง ยังไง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 มาเฮ้ยโอ้โหโอ้ยมัวมัวมัวมาก มาดิมาดิ
I
มาดิมาดิโอ้ยคอเคล็ดหมดแล้วเนี่ยโอ้ย อุปสรรคของผู้ใหญ่ครับคือคอเคล็ด
โอเค
คอเคล็ดก่อนเอ้ย
ใครชนะ
โอ
โอ้ยว่าชนะอีก้แล้ว
ย หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเอาเปรียบเด็กหรือเปล่านะครับจริงๆเกมนี้น้องเคนได้เล่นบ่อย เพราะเพิ่งเคยเล่น <laughs> ลองเกมใหม่ไหมเกมใหม่
ต่อไปกันเลย โอเคนะครับผมเกมต่อไปก็
<laughs> มาอยู่หน้าเกมแล้ว
เป็นเกมที่เราต้องยิงธนูนะยิงธนูใส่กันนะใครยิงได้ครบ 5 โลกก่อนคนนั้นชนะนะครับผม
ใช่ ใช่
กฎกติกาของเกมนี้ก็คือนั่นแหละ
<laughs> เดี๋ยวไปดูกันง่ายๆง่ายๆครับ
อ่ะ
ตัวเนี่ยเขาจะบอกหน้าจอ W ตัว
เอ้ย
ก็เดี๋ยวยิงกดค้างไว้ฮะกดค้างไว้
กดค้างไว้เอ้ย
โอ้โหเฉียดหัวโอ้โหยิงไปไหนเอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
headshot
เอ้ยยังไงล่ะถ้าโดนยิงถ้ายิงตรงหัวก็คือฝั่งตรงข้ามจะตายทันทีนะครับผม
ครับต้นมะพร้าวครับต้นมะพร้าวโอ้ย โอ้ยโดนขายิงเข้ามาที่นิ้วโป้งโอ้ย
เอ้ย นิ้วโป้งวะเอ้ย
โอ้โหเอ้ย
เฮ้ยเพชรอะไรกันเนี่ย
headshot
เฮดช็อต
โอ้ยเฉียวโอ้ยยิงเข้าเล็บขบ
เอ้ย ดูครับ โอ้ย
โอ้ยยิงเข้ามาที่ เอ้
ยิงเข้ามาที่เป้า
ย โอ้โหไปไหนนี่โอ้โห
เอ้ย
เข้าที่กลางลำตัวครับแต่ยังไม่เป็นไร ยังระดมยิงกันอยู่ระดมยิง โอ้ยไม่โดน
ไม่โดนได้ไง
โอ้ยตอนนี้โอ้โห โอ้โหล่วง
โล่งเลย
โอ้ยจะอยู่
ฉันต่อได้เปรียบ
อยู่ที่สูงอยู่ที่สูงข้าได้เปรียบเจ้านะเจ้า
ได้เปรียบเหรอ
เชื่อ ข้านักเจ้าอนาคินโอ้เอ้ยทีเดียวตาย เอ้ย พี่เก
ต่อย
ม
ไฟ
ถ้าโดนศีรษะถ้าโดนหัว headshot ก็คืออย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นแหละครับแต่อธิบายไม่เสร็จเลย
เอ้ย โดนเลย เฮ้ยคินหลุดกล้องมาเนี่ย
เอ้ยอ้าวเราอยู่ที่สูงอีกแล้วครับได้เปรียบครับ อย่ายิงยากหน่อยโดนไปที่นั่งที่นั่ง
ไอ้
ที่นั่งคืออะไร
เคนทำไมเคนยิงยากจัง
อย่าเยอะอย่าเลือกเยอะ
เคนยิงที่ขา
อย่าเลือกเยอะโอ้โห
สามเท่ากันแล้วเสมอ เฮ้ย
พอยังเล่นไม่ชนะเคนเลยอันนี้โอ้โหมันจ่อ มากเลยอ่ะ
ชนะนิดเดียวก็ชนะแล้ว
fighting fighting เบื่อ
เคนชนะแค่ตาเดียว
มาดิความพยายามโอ้โห
ความพยายาม
นี่ไงกลางอก ซบที่อกฉันโอ้ยมาแล้วครับ match point ครับ match point
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ลูกสุดท้ายครับเสมอกัน
ความพยายามจะอยู่ที่นั่น
เข้าหัวโอ้ยไม่เข้า
เอ้ย
เอ้ยอย่าโอ้โหกลางลำตัว
เอ้ย เอ้ยอย่านะ
เอ้ยตื่นเต้นเอ
เอ้ย้ไม่โดน
ย นี่แหละโอ้ยไม่เข้า เอ้ยโอ้โหสุดท้ายไม่ตายนาทีวะ
เอ้ย เอ้ย
โอ้โหจริงๆเอ้ยมันโอ้โหมันโยกเลย
โอ้ยเกดไม่โดนด้วย
นี่ก็ยืนอยู่บนก้อนหินธรรมดาทำไมโอ๊ยกดผิดไปกดตัวอื่น
เอ้ย
เอาครับมาครับยังไงยังเฮ้ย
เอ้ ย
โอ้ยังเหลือเรื่อง
เฮ้ยไม่นะ
โอ้ยเจ็บ
เพราะฉะนั้น
โอ้
พี่ชนะแล้ว
โอ้
ไอ้ไงล่ะซุปเปอร์ชัยยา
งงคุณนะครับ
ชนชัยยา ซุปเปอร์ชนชัยยา เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านก่อนโอเค
เอา two player เหมือนเดิม
True player โอเค
มาเกมที่2นะครับมาครับ ยังไม่ชนะเคนเลย ยังไม่ชนะเคนเลยเมื่อกี้เคนชนะใช่ไหมครับโอ้โห
ครับ
โอ้โหล่วงล่วง
ไม่เจ็บ
อยู่ที่สูงไม่
โอ้ย
ได้มีความหมายเลยที่สูงของเรา ต้องทำมุมนี้ไงล่ะ
โอ้ย โถ่ ตายแล้ว
น้องหนูๆเล่นแค่ในเกมนะครับอย่าเอาไปยิงกันข้างนอกจริงๆนะฮะ
ครับถ้าตายตายเลยนะถ้ายิงโดน
อันตรายใช่ จื้อ โยกขึ้นมาโยกขึ้นมาโยกขึ้นมา พอเริ่มรู้เทคนิคแล้วต้องทำองศาดี น้องหนูๆที่เก่งฟิสิกส์
เอ้ย
น่าจะชอบนะครับโยกโยกเรือล่มเลยโอ้โห
โอ้โถเอ้ยตาย
โอ้โหมาดิ
โถ่เอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
มาเหอะมาเข้าที่ขาหนึ่งดอก
โอ้ย โดนปักเป้านี่แน่
โอ้
เย้
สูสีครับสูสีสูสี
วู้ฮู้
เข้าที่ขาไม่ยอมแพ้นะฮะ
มา เฮ้ย
โอ้ย
ลูกดอกยาสลบ
นี่ไงล่ะ
โอ้ย
โอ้โหยังโยกต่อยังโยกต่อใจเย็นใจเย็นใจเย็น อินเอ้ยใกล้กันเลยกันโอ้ย เอ้ยยา นี่ละโอ้ยเข้าที่อกเข้าที่อก
โอ้ยโดนปักเป้า
โอ้โอ้โอ้ปักเป้าปลาปักเป้า
เฮ้ย
เอาไปกินดิ
ไก่ เห็นหน้า
อีกดอกเดียวอีกดอกเดียว
คนเห็นหน้าคนไม่หล่ออ่ะ
โอ้ย
คนไม่หล่อก็เงี้ย
เข้าที่หัวเลย
ต้องโดนคนหล่อฆ่า
รู้สึกว่าเราจะหน้าเหมือนพ่อนะ
อะไรนะ
แล้วหน้าเหมือนพ่อ
โดนปัก
ไอ้ลูกทัพพีวันนี้
ทรพี
เราทรพีใช่ไหมเออโอ้โหก็ดีไงนี่ไงเป็นว่าพ่ออย่างเงี้ยบาปบาปบอกแล้วบาปบาป
โอ้ย บาปเหรอ
บาปโอ้โห มันเล็งหัวพ่ออย่างเดียวเลยเฮ้ยโอ้โหไปนู่น โอ้โยกเหลือเกินโยกอะไรนักหนา
ไม่ พ่อชนะ
เอาละครับเสมอกันที่
โอ
1-1 นะครับเกมตัดสินนะครับผม
้ ต่อไปนะครับเกมตัดสินนะ
โอ้โห มันอยู่สูงอย่างนั้นละโอ้โห
เอ้ย
โอ้โหโอ้โหเยี่ยวเหมือนเยี่ยวลงมาใส่หัวเลยครับ เอ้ยเอ้ยโยกหน่อยสิเอ้ยเข้าที่ลำตัวโอ้โห มันเสียเปรียบตรงที่เสียเปรียบตรงความสูงนี่แหละ
ได้เปรียบ สุกโอ้ย โอ้
อ๋อมันผัดกันคนละที่นี่ไงล่ะ 1-1ครับ
โอ้
ต่อไปว่าไงโยกก่อนโยก โอ้ยหูเกือบโดนนิ้วโป้ง เล็บขบเพิ่งหายเมื่อวานนะครับวันนี้มาโดนโอ้โหเขาที่ลำตัว
โอ้ย
โอ้โหย้อยลงมา
โอ้ย
นี
โอ้ย่ดี
เอ้ยโอกาสของนายแล้วอนาคินไม่ใช่ไม่ใช่อะไร มันยังไง ไอ้ลูกทัพพีวันนี้
โอ๊ย
ยังจะเล่นมุกเดิมโอ้ยยังจะเล่นมุกเดิมอีกอย่าโยกไปหาลูกศรสิลูกเอ้ยโอ้โหน้ำลาย
โดนผีเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น มันครับเสมอกันแล้วครับ ยังไม่เคยชนะนะครับ วันนี้เราโยกก่อนขอโยกหนึ่งดอก โอ้โห ไงหลังตุ้มไปเลยครับ
โยกแล้วโดนพอดีเลย
ไงหลังตุ้มไปเลย
มาเท่ากันแล้วแต่หาข้ออ้างไม่ได้
มาดิ มา มันอันนี้ไงคะแนนมันเท่ากันมันก็จะให้พื้นที่มาเท่ากัน โอ้โหหลบแบบนี้เอ้ยโอ้
เราแบบวิจิตรเลยก็ฆ่าเลย
โยกไปใส่ธนูเขาทำไมล่ะลูกเอ้ย เบชิต้าโอ้โห
นี่แหละนี่ไม่ใช่ลูกพ่อเลยเหรอเป็นว่าเขาลูกเนี่ย
เบชิต้า ตายละ โอ้โห match point ครับ match point เลยอันนี้คือ
โอ้ย
ลูกสุดท้ายถ้าแพ้ก็คือแพ้เลยไปเอาเป็นนิ้วโป้งไปหนึ่งดอกเอาไปเด
เฮ้ย เฮ้ย้
เอาไปเด้
เฮ้ยพอใกล้เสมอแค่แล้ว
ความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับ
ความพยายาม
<laughs> อย่า
อยู่ในนั้น
เอ้ยเขาดอกเดียวชนะเลยนะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้โหเฉียดหัวอยู่แล้ว โอ้ยยิงใส่เข้าไปเอ้ย
เอ้ยว่ายก
โยกหลบโยกหลบโยกหลบ
เหรอ ยก
เอ้ย
ยก
โอ้ยกลัวจังเลยอะ
เอ้ย
โอ้โหมันจังหวะมัน
โยกสีลูกโยก
โอ้ยโอ้ยรีบไปหน่อย ขอเฮ้ยเจ้าทีเดียวเอ้ย
เอ้ยว่าใคร
4 เท่าแล้วครับ
ชนะครั้งนี้
โอ้มา
อะ
ทำสติสมาธิสัมปชัญญะโอ้เข้าไปที่เล็บครบ
เอ้ยโอ้
โอ้ย
เอ้ย เอากลาง
โอ้ย
เอ้ยนี่แน่เอ้ย โอ้ว่าชนะเลย
โอ้หายไฟแบบรุนแรงเกินไปเอาจบลงไปแล้วนะครับผมเบจิต้าครับชนะใช่เบจิต้าเลยครับทรงผมเหมือนมากแต่หน้าไม่มี
ไม่ได้หรอ
ครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมีเกมอะไรมาเล่นกันอีกนะครับพ่อลูกเล่นเกมครับสวัสดีครับผม
ครับผม